อ่าจะมีก็จะคลุกก่อนนะคะ ค่ะไม่ได้ใส่ต้นหอมนะคะส้มใส่ผักชีนะคะ มาแล้วนะเจ้า นี่สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะ ก็พบกับช่องไลฟ์สไตล์เด็กดอย หรือว่าไลฟ์สไตล์คนดอยนะคะ ของส้มนะเจ้าวันนี้ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ผัดหมี่ ผัดหมี่ก็ว่าผัดขนมเส้นนะเจ้า ก็เดี๋ยวลองไปพอกันนะคะ ว่าผัดขนมเส้นของส้มเนี่ยเจ้ามันเป็นจะได้นะคะ วันนี้ส้มจะมีแบบเคล็ดลับในการผัดหมี่เนาะเพื่อบ่ให้มัน บ่ให้มันติดกระทะนะเจ้า ปกติเนี่ยส้มเคยผัดหมี่เนี่ยผัดขนมเส้นเนี่ยมาได้ประมาณสามรอบละ แต่มันติด ติดกระทะมากเลยนะเจ้าเป็นในเนี้ยก็โมโหเหมือนกัน แล้วส้มก็ใส่น้ำมันเยอะๆเข้าไปนะคะ แล้วสรุปคือกินไม่ได้ <laughs> กินมาได้เพราะว่ามันแบบ น้ำมันเยอะเกินไปนะเจ้า แล้ววันนี้นะคะ ส้มก็เลยคิด คิดเองนะคะ พอดีว่าส้มเคยไปถามคนอื่นนะ ว่าเอ๊ะเปิ้นผัดขนมเส้นไอ ขนมเส้น อย่างเงี้ยผัดขนมเส้นโบราณอย่างเงี้ย ทำจะได้เปิ้นบ่ฮื้อติดกระทะเนาะอีเนาะแต่เปิ้นบ่บอกนะคะ คนขายเปิ้นบ่บอกเนาะเพราะมันเป็นสูตรเปิ้นเนาะเออแล้วเปิ้นก็บอกเออน้องไปยะพอเตอะน้องยะบ่ได้หรอกอะเออแล้วน้อง ส้มก็ลองไปดูช่องหลายๆช่องมากับ เออมัน อันอย่างว่าหรือว่า มันผิดขั้นตอนที่ไหนจะได้อะนะแล้วส้มก็คิดออกแล้วนะเจ้าเห็น ในช่องอยู่ช่องหนึ่งนะเปิ้นใส่ น้ำลงไปในขนมเส้น เพื่อให้มันไอเส้นมันอืด น้ำไปด้วยอ่ะมัน ให้ให้เส้นมันดูดน้ำไปตัวอ่ะแล้วมันก็เลยมาติดกระทะ เออส้มก็เลยคิดออกเออก็เลยอืมนี่แหละคือการผัดขนมเส้นโบราณของส้มในวันนี้นะเจ้าก็เดี๋ยวลองตามไปพอกันเลยนะคะ ว่าผัดขนมเส้นของส้มเนี่ยจะออกหน้าตาเป็นจะได้น่ากินก็ว่าหน้าเละนะเจ้าเดี๋ยวเราไปพอกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปพอนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ส้มตัวนะคะ ตามไปพอกันเลยนะเจ้าไปกันเลย มาแล้วนะเจ้า ตอนนี้เราก็จะมาพัก หมี่หรือว่าผัดขนมเส้นนะเจ้านี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมตำนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีกระเดียวเราก็จะใส่ในนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนมเส้นที่เราซื้อมานะคะ กระเดียวเราก็จะใส่ เอ่อ จะมีเต้าเจี้ยวแล้วก็ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำนะคะ กระเดียวเราก็จะไป ผัดแล้วก็รวมกันเลยเนาะว่าวิธีการของส้มวันนี้นะเจ้าจะเป็นจะได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปพอกันเลยนะเจ้า อืม ตะกี้เฮาบ่ได้ถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ สุมานะคะตะกี้นะคะส้มกำลังปรุงเสร็จดูวิดีโอนะเจ้า ก็คือเหมือนไม่ได้กดวิดีโอสุมาแต่ก็คือในนี้นะคะ ก็จะมีซอส ซอสหวานกับว่าซอส ซอสซีอิ๊วดำนะคะ อ่ะ เนาะ ไปหาซื้อมานะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะเจ้า น้ำตาลทราย แปด ช้อนชานะคะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วผงปรุงรสหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าแหมประมาณสองช้อนชานะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะคลุกเข้ากันเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะคลุกก่อนนะคะ เพราะว่า เราต้อง โอเค ต่อไปเราก็จะมา ผัด กระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะผัดเส้นเลยนะเจ้า ตะกี้ เราก็ได้ใส่ ใส่เส้นไปเลยนะเจ้า เราก็ตักไปโตยนะคะ ส้มจะบอกว่าวิธีการตี้บะฮื้อขนมเส้นติดกระทะนะคะ คือส้ม ถามสูตรคนที่เปิ้นขายแล้วนะ บ่มีไผบอกเลยนะเจ้าว่า เอ๊ะ เขา ผัดขนมเส้นนี่มัน บะติดกระทะนี่ต้องเนี้ยจะได้ฮะ อีนะ แต่วันนี้ส้มทำได้แล้วนะเจ้าทุกคน วิธีการตี้บ่ฮื้อขนมเส้นนี่นะคะ ติดกระทะนี่ก็คือใส่น้ำลงไปในขนมเส้นก่อนที่เราจะพัดนะคะตะเกียบตะกี้ที่ส้มใส่น้ำไปตัวอะตอนที่เราปรุงในในกะละมังเนี่ยเจ้าเนี่ยค่ะ ถ้าใส่น้ำไปตัวนี่นะ ปกตินี่กระทะนี่มันติดกว่านี้นะเจ้า คือมันกระทะมันจะติดเลยอะเพราะว่ามันมันเป็นแป้งอะเนาะ ถึงแม้เราจะใส่น้ำมันต้าใดน้ำมันเยอะส้มเคยเนี้ยนะคะ น้ำมันแบบใส่เป็นกระประมาณครึ่งขวดอะเออ ส้มใส่น้ำมันในกระทะตัวแล้วก็ใส่น้ำมันในในอย่างก็ในในกะละมังที่เราปรุงเครื่องตัวอะแล้วแบบโอ้โห คือแบบกินบ่ได้เลยอะ เหมือนเราตัดน้ำมันกินอยู่อะ แต่วันนี้ดูนี่ ดูทุกคน คือแบบว่าส้มดีใจนะคะนี่นะคะ ส้มทำได้แล้วว่านะเจ้า โอเคกะค่ะ โอเคเนาะกระเดียวส้มก็จะเสิร์ฟกับอันนี้เลยนะคะ ใส่เดี๋ยวนะเราก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะแล้วก็ใส่ผักชีนะคะ ส้มไปได้ใส่ต้นหอมนะคะ ส้มใส่ผักชีนะคะทุกคน ใส่ผักชีลงไปพอละนะจ๊ะกระเดียวส้มก็จะไปเสิร์ฟเลยนะเจ้ามาแล้วนะเจ้า นี่เลยค่ะ ผัดขนมเส้น ก็ว่าผัดหมี่สมัยโบราณ ก็ว่าสมัยเด็กๆนะเจ้า ใครที่ยังบ่เคยพัดลองพัดกินเองนะคะ คิดถึงสมัยตอนเด็กขนาดนะเจ้า นี่นะเจ้า ถ้าใครที่แบบยังบ่ฮู้พัดจะได้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเจ้า ว่าเนี่ยจะได้นะคะ แล้วยังไง เย็นแล้วจะได้ <laughs> แล้วจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ส้มตวยนะเจ้า ใครที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมนะเจ้า ขอบคุณจัดนะเจ้า